แล้วก็วาง cell blank นะครับ
ทางอันนี้
เซลแบงค์
cell blank cell blank ที่ผมบอกมีสองแบบไงครับอากาศกับน้ำกลั่นคราวนี้
อากาศ กับน้ำ
เอาเป็นฟรี
คุณต้องดูว่าตัวอย่างที่คุณวัดเนี่ยเป็นอะไร
แข็ง
อากาศ
เป็นอากาศ
อ่า
อือฮึ
อากาศใช่ตัวอย่างในแบบนี้คือใช้อากาศ ก็กลับออกมาที่หน้าใช้งานละสับพร้อมที่วัดได้เลยก็ใส่ตัวอย่างไปวัดแค่นั้น
พี่ครับแล้วอย่างตอนที่ผมถ้าเกิดว่าวัดสอง สอง ฐานนะครับก็ต้อง calibrate ทั้งสองรอบไหม
อะไรนะครับ
ถ้าผมจะวัดทั้ง hard resistance แล้วก็วัด แอล เอ บี อ่ะ ผมต้อง calibrate สองเครื่องไหม
มันมันอยู่คนละสเกลใช่ไหมครับ
อันนี้
ทั้งสองสเกลคุณเข้าไปแล้วก็ standard ออก
อ๋อเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้กดเป็นทรานใช่ไหม
ต้อง standard ก่อน
แต่ถ้ายังไม่ออกก็วัดไปเรื่อยๆ
อันนี้คือเสร็จเสร็จเสร็จแล้ว
อันนี้คืออันอ่านค่า
อ่าตัวนี้มันจะโชว์เป็นค่า wavelength นะครับ
อ่า อืม นี่ไง เลื่อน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 ได้ไหม
ผมไม่แน่ใจถ้า ถ้าเลื่อน
อ่า อ่าได้ได้
เจ็ดร้อย
อ๋อ wavelength ว่าอยู่อยู่ช่วงไหน
อันนี้เราดูว่า
แอบสอบ
ที่ความยาวคลื่นเท่าไหร่ที่เราสนใจนั่นเองว่าค่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่
อืม อืม ดูไม่ เห็นไหมห้าร้อยเจ็ดเจ็ดหกร้อยแปด แม็กสุดหกร้อย
เจ็ดร้อย
อ๋อเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปด
เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยแปด
สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยใช่ไหมเว็บเว็บต่ำสุดสูงสุด
ใช่ครับ
เจ็ด
อือฮึ นั่นแหละก็ช่วงช่วงแสงปกติเออ
มันอยู่ในช่วงนี้ใช่ปะ
ก็คือความยาวคลื่น สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยเป็นช่วงที่ตามนุษย์มองเห็นสีครับ
สี่ถึงเจ็ดร้อย ใช่ใช่
ถ้าต่ำวันนี้เป็นช่วง ยู วี มนุษย์มองไม่เห็นสีช่วง
อืม
ยู วี สูงกว่าก็เป็นอินฟราเรดมนุษย์มองไม่เห็นเหมือนกันช่วงอินฟราเรดมันเป็นสีอะไร
แต่ถามว่าแล้วเราจะ เลือกค่าไหน
มันเขาต้องมีเราต้องมีการ scope ว่าเราจะดูที่ความยาวคลื่นเท่าไหร่เราจะดูที่ห้าร้อยห้าสิบหรือจะดูที่เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยนะครับ
หลัก อ๋อ
อ๋อ
ค่าค่าตัวนี้เป็นค่าของเปอร์เซ็นต์การทะลุผ่าน
อืม
นะครับว่าเช่นที่ความยาวคลื่นสี่ร้อยเนี่ยมันทะลุแสงมันทะลุผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เขาต้อง คือถ้าดูเป็น
เขาต้องเอามากสุดไหมเขาก็ต้องเอาเลือกเอาที่มันเอ่ออ่านได้มากสุดไหม
wavelength เนี่ย
หรือไม่แล้วแต่เรา
อ่ามันแล้วแต่ครับบางครั้งเราก็ดูว่ามากสุดที่ wavelength ที่เท่าไหร่แต่บางครั้ง
อ่าฮะอ่าฮะ
scope เลยจะดู wavelength เนี้ยห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์สะท้อนไอ้ทะลุผ่านมันเท่าไหร่
อ๋อ อืม
คือต้องวัดสองรอบ
ต้องแล้วแต่
คือวัดอันแรกเสร็จปุ๊บก็ต้องวัดอัน
เหรอ ปกติที่นั่นมันจะใช้แบบเว็บเล็กเอ่อดูที่ค่าที่อ่านได้สูงสุดแล้วก็เอา
อ่า
wavelength นั้นมาใส่
ลำบาก
ใช่
จะบอก
อืม
มันวัดสองฐานแต่เขาใช้ไม่ได้
โอเค
จะได้
อันนี้คือตัวอย่างใหม่ก็ใส่แล้วก็วัดวัดวัดไปอย่าง
จะเปลี่ยนในฐาน ต้องคัดต้อง standardize ใหม่
วางแล้ววัดต่อได้เลยครับ
เงี้ยเหรอ อืม
ถ้าเสร็จแล้วก็จะออกมาก็กด exit ออกมาถ้ากลับมาที่หน้าให้เลือกสเกลใหม่
อื
ไม่
ม
บนขวาครับปุ่มออก
บนขวาอ๋อ ไอ โอเค
ถ้าสเกลอื่นก็เลือกสเกลอื่นเข้าไปครับ
อืม เอ ดี ล่ะ เอ ดี เอ็ม ไอ อ่ะ มีมะ ทำอะไร
ผมไม่เคลียร์พวกสเกลพวกนี้นะครับมันคล้ายๆพวก
ค่ะ
เอ พี เอส เอ เป็นการ เอ ดี เอ็ม ไอ เป็นสเกลพวกเหมือนดูน้ำ
อืม
เหมือนน้ำเสียครับ
อื
เขามีมาตรฐานของอุตสาหกรรมอยู่ว่า
ม
เอ ดี เอ็ม ไอ หรือว่า เอ พี เอส เอ เอาเท่าไหร่
อืมงั้นเครื่องนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้ color กับ transmit เหรอคะสองอย่าง
ไม่ครับถ้าตัวอย่างใสๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีสเกลดูของเขาว่าเขาอยากจะดูอะไร
อ่าฮะ เหรอ
จะดูพวก
เออวัด
เอ ดี เอ็ม ไอ เปล่า เอ พี เอส เอ หรือเปล่าหรือจะดู
แปดสิบเลยก็ได้
พวกเป็น SABO ไป
คือเราต้องเอาแล้วก็เลือกค่าที่เรา
ไอ้พวกเนี้ยมันเกี่ยวกับตัวอย่างใสๆทั้งนั้นเลย
อืมก็ต้องไปหามาเอง
ครับ
ไม่วัด trigger
สมมติว่าเข้าไป
เก้า trigger
อ่ะก็เหมือนกันนะเนาะเข้าไปก็อ่านเหมือนกันแล้วก็ต้องไป
แล้วก็ก็ standardize standardize
ใช่
ก็ต้องไปดูข้าว
แล้วก็มา
เพียงแต่ว่าค่าตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันของ
เอง
SABO ก็อาจจะเป็นมาตรฐานหนึ่ง
อ่าฮะ
เลขก็อาจจะมีแค่เขาอ่านนะอันนี้ผมจำไม่ได้ SABO ตัวเลขมันเท่าไหร่อาจจะเป็นศูนย์ถึงห้าห้าร้อย
อืม อืม
เอ พี เอ อาจจะเป็น
อืม
เอ่อห้าร้อยถึงสามพันอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันจะมีว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันสำหรับงานอะไรที่เขาดูสเกลพวกนี้
อ๋อ เหรอ เราต้องไปดูเอาเอง แต่วิธีใช้ก็เหมือนกัน
ก็เข้าเว็บไซต์ของ Hunter ครับแล้วก็บอกว่าตัวอย่างเราเป็นอะไรเดี๋ยว Hunter จะบอกเองว่าให้ใช้สเกลอะไรในการวัด
อ๋อ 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 โอเค โอเค